ด้วยกับยูกิ God Bless นี่คือ โอ้ยอยากเห็นตอนเป็นโจรที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับ ชาวญี่ปุ่นก็คงจะอึ้งเหมือนกันนะครับถึงความสามารถของทีมนี้ เป็น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับไหน อยากชนะปีหน้าต้องตั้งชื่อให้ยากที่สุดครับ
ข้อนี้เป็นชื่อที่ยากที่สุดของปีนี้นะคะ และเท่าที่จำได้นะคะ เข้ามาทุกปี
รับไปละหนึ่งแสนบาทนะครับแล้วไปที่ World World Cosplay Summit สองพันสิบเอ็ด นะนาโกย่าญี่ปุ่นด้วยครับในต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับ ขอหนึ่งสองสามถ่ายภาพร่วมกันด้วยครับ แล้วพีเคแคร่ขอเชิญคุณอนิรุทธมหาธรครับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบริษัท oishi กรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
และต้องขอเรียนเชิญคุณสอนเกียรติฉัตรชัยวัฒน์นะคะ Marketing Manager บริษัท oishi กรุ๊ปจำกัดมหาชนกรุณาให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ
และในวันนี้ต้องขอบคุณซูเปอร์ฮีโร่เซเลบของเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแน็กชาลีพระแพง เอ เอฟ อาร์ตี้ธนฉัตรดิวอริสราครับคุณซาอาฮารุสตรอเบอรี่ชีสเค้กสายป่านอภิญญาดีเจจากฮอตเก้าหนึ่งห้า อีคิวเต้ยเจไดเป็กแล้วก็พุทธด้วยครับผม
แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ oishi กรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นนั่นเองนะคะที่